ให้เสียงภาษาไทยโดย TANUDAN
มวลเมฆ ลอยลำพัง เงามืด ยามตะวันลับฟ้า ท่อนสุดท้าย <sighs> ให้ตายเถอะ ขอแต่งไฮกุโดยที่ไม่ถูกรบกวนไม่ได้เลยหรือไงกันนะ นายหญิง จะเชื่อใจคนจากอินาซึมะแบบข้าน้อยจริงๆอย่างนั้นเหรอ จิตใจของข้าก็เหมือนลมบนคลื่นทะเล มันเปลี่ยนแปลงตามอำเภอใจ
ฮะ ข้าน่ะมองเจ้าออกตั้งนานแล้วล่ะไอ้หนู
โห งั้นก็หมายความว่าท่านรู้เรื่องนี้แล้วด้วยสินะขอรับ
ฮะ ถ้าหมายถึงเจ้าพวกนี้น่ะเหรอ ข้าเก็บไว้ให้เจ้าต่างหากล่ะ
ใบไม้ไม่พ้นร่วงโรยอนิจจา ท่อนสุดท้าย ช่างกวนใจ ผู้พเนจร